สวัสดีเพื่อนพี่นะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะก็ออกปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับถนนเส้นถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะ วันนี้ก็ท้องฟ้าขมุกขมัวนะครับ <laughs> เอ่อ ปกตินี่แดดออกแล้วนะครับวันนี้ท้องฟ้า ขมุกขมัวนะครับ นำหน้านี่น้องปี๊บนะครับฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์ครับโค้ชผู้โค้ชผู้ฝึกสอนคือโค้ชเกียรตินะครับ โค้ชเกียรติก็ขี่มอไซค์คุมน้องๆซ้อมปั่นอยู่นะครับ โอ้หินร่วงเต็มเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับกับฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์ ถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ ข้างหน้าตรงสะพานอาเตียมจะมีกลวยตั้งอยู่นะครับ ขึ้นไปไหนอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานอาเตียนะครับ สะพานอาเตีย <laughs> อากาศก็หนาวนะครับผมก็ใส่เสื้อสามชั้นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ถ้าไม่ใส่นะครับหนาวนะครับหนาวนะครับมันจะสั่นนะครับเวลาถ่ายทอดสดครับ มือมันจะสั่นนะครับ ครับ วันนี้ภาพก็มีติดขัดมากนะครับเพราะว่า สัญญาณ ท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่งอะไร ซ้ายซ้ายระวังซ้าย ระวังกลวย ก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับใช้ถนนเส้นนี้ก็ระวังนิดนึงตอนนี้เครื่องผลักดันน้ำก็ทำงานอยู่นะครับ มีกลวยตั้งขวางอยู่บนถนนนะครับเนี่ยระวังนะออกมาข้างนอกนะกลวยออกมาข้างนอก กลวยออกมาข้างนอกระวังกลวยออกมาข้างนอก กลวยออกมาข้างนอก เห็นไหมครับเนี่ยกลวยมันออกมาข้างนอกครับอันตรายนะครับก็ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังนะครับ มันออกมาอีกครึ่งเลนนะ <laughs> บังเอิญว่าผมถ่ายทอดสดนะครับถ้าไม่ถ่ายทอดสดผมจะจอดรถเก็บเข้าไปข้างในก่อนนะครับนี่มันจอดไม่ได้นะครับจักรยานเป็นแถวนะครับอันตรายนะครับ เราต้องนึกถึงความปลอดภัยของนักปั่นเราเป็นหลักนะครับ เรื่องอื่นว่ากันทีหลังนะครับ เข้าในหน่อยนะครับ หนาวครับ ก็หัวใจก็มารัวเลยครับ โอ้รถหลังนี่รถแบบอ่ารถหลังว่างโล่งครับโล่ง <laughs> แต่ถ้าสดก็ต้องดูด้วยครับสถานการณ์นะครับรถหลังว่างไหมอะไรยังไงครับ ก็วันอาทิตย์นี้นะครับก็ปั่นตามใจเต็มร้อยโลนะครับเราก็เจอนะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับปั่นตามใจเต็มร้อยโลนะครับ ผมเราก็ไปประมาณ สี่สิบลำนะครับ <laughs> เจอแน่นอนนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับปั่นตามใจเต็มร้อยโลนะครับน้ำตกตากฟ้านะครับ ก็เพื่อนๆพี่ว่างก็ไปปั่นด้วยกันได้นะครับเราก็ไปตามเส้นทางของเรานะครับ เรามีรถ service นะครับพวกเรามีรถ service นะครับ จักรยานช้าซ้าย จักรยานช้าซ้าย ครับ การปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับปตทตาปานนะครับวันเสาร์ปตทเคนซานะครับ วันอาทิตย์ก็ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะส่วนเส้นทางจะแจ้งอีกครั้งนึงนะครับ คือหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์นะครับมาตรฐานนะครับมาตรฐานเลย signature สุราษฎร์ธานีนะครับ ถนนสายจักรยานนะครับก็เพื่อนๆพี่ต่างจังหวัดนะครับมาสุราษฎร์ก็เอาจักรยานมานะมาปั่นกับพวกเราได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ นักปั่นจากทั่วประเทศนะครับมาปั่นกับเรานะครับ การปั่นจักรยานของเรามีห้าวันเอ้ยมีเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันนะครับ ครบนะครับเจ็ดวันนะครับครบทุกวันนะครับ รับรองนะครับ มาปั่นด้วยกันไม่มีโดนทิ้งแน่นอนนะครับผมอยู่นะไม่โดนแน่นอนนะครับ พี่พี่หายไปคนหนึ่งผมก็ขี่มอไซค์วนกลับไปหานะไม่ต้องกลัวนะครับ เรามาตรฐานความปลอดภัยสูงนะครับ ตอนนี้เราถึงปตทวัดปิงนะครับ จุดไคลแม็กซ์นะครับจุดปลดล็อกนะครับเราก็เริ่มปลดล็อกความเร็วแล้วนะครับ ข้ามป้ายปุ๊บผมจะบอกความเร็วนะครับเอาละครับ ข้ามป้ายครับความเร็วน้องปี๊บอยู่ที่สี่สิบแปดครับ จุดล็อกความเร็วนะครับตรงนี้เราสามารถยิงได้กระชากได้สปรินได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราล็อกความเร็วนะครับ ห่างจากจุดเข้าเส้นนี่ระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรครึ่งครับหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะครับ ระวังมอไซค์ซ้ายนะ ระวังซ้ายนะซ้าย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  หนาวครับหนาวครับ ความหนาวไม่เคยปราณีใครนะครับ <laughs> ที่ผมหยุดไม่ใช่อะไรผมมองดูรถหลังอยู่ รถหลังมีรถกระบะมานะ มอไซค์ซ้ายนะมอไซค์ซ้าย รถปิกอัพมันวิ่งตีคู่ไม่ยอมแซง ความเร็วที่ห้าสิบหกนะครับ รถปิกอัพไม่แซง มันวิ่งตีคู่อยู่ หกสิบ ปี๊บเข้าเส้นที่ความเร็วหกสิบเจ็ดนะครับน้องปี๊บนะครับฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับวันนี้น้องปี๊บเข้าเส้นที่ความเร็วหกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดนะครับ โอ้วันนี้เร็วมากครับยิงมาผมบิดไม่ทันเลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับแล้วฟิชเชอร์แมนเฟนสุราษฎร์นะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ